ขอดูปลาหน่อย ได้ครับ นี่นี่เอามิ ไม่มีใครมาเลย
ทุกอย่างก้าวพร้อม
สวรรค์ทุกคนต่างเต็มใจ ดีกันไว้เพื่อพระองค์ แม้บางอย่างอาจทำให้เราโกรธเคืองกันไปง่ายได้แต่สายสัมพันธ์ ก็ทำให้เราแค่ยิ้มให้กันก็เข้าใจ ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หากัน อยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงนั้นจะดูแลกันเรื่อยไป ข้ามกำแพงรั้วรักรั้วล้อมโอบอ้อมจริงใจ จะวันนี้หรือจะวันไหนตักเตือนห่วงใย ให้กัน ตักเตือนห่วงใย ให้กัน ส่งรอยยิ้มและความห่วงใย ข้ามไป หา กัน
แอปพลิเคชันมาการไลฟ์ไฟค้นหาไทยเวลา 14 นาฬิกาหรือบ่าย 2 โมง ขอเชิญร่วมงานวัน
ใช่ค่ะ